สำหรับปี 65 นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเลข 65 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีมากๆและเป็นเลขที่มงคลอยู่แล้วหลายๆคนก็รู้จักเลขนี้ดีใช่ไหมครับว่า 65 เนี่ยเป็นเลขที่แบบว่าใช้ปัญญาในการหาทรัพย์ใช้ความคิดในการสร้างเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าครับปี 2565 เนี่ยใครที่มีความคิดนะครับหรือใครที่สามารถสร้างอาชีพได้ใหม่หรือเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับรับรองว่าปีหน้าเป็นปีของคุณแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเสริมให้ปีหน้าดีขึ้นนะครับก็สามารถใช้กลุ่มตัวเลขได้นะครับมีอยู่ 3 กลุ่มที่มาแรงนะครับกลุ่มแรกนะครับจะเป็นเงินกับความรักครับสามารถใช้เป็น 6365 ได้ถ้าเป็นงานนะครับกับเรื่องของเงินสามารถใช้เป็น 1565 ได้และถ้าเป็นโชคลาภนะครับก็คือเงินนั่นแหละและก็เรื่องของเสน่ห์ครับที่สามารถเอามาใช้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินใครเจอใครก็เอ็นดูช่วยเหลือเนี่ยก็สามารถใช้ 2465 ได้ครับซึ่ง 3 กลุ่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็น 3 กลุ่มที่มาแรงในปีหน้าครับสามารถเอาไปตั้งได้นะครับในการต่อท้ายชื่อ Line ก็ได้หรืออาจจะเป็นรหัสรอบตัวของเราก็ได้นะครับในการตั้งตัวเลขกลุ่ม 3 กลุ่มนี้นะครับสามารถตั้งได้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม 2565 ได้เลยครับเริ่มตั้งแต่เช้าเลยครับ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปเป็นเวลาที่ดีทั้งหมดเลยครับและขอให้ปีหน้าเป็นปีที่โชคดีของคุณครับ